ดังไฟนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง สวยแล้ว สวยแล้ว ตื่นเช้ามาดังไฟนึ่งข้าว สิทันบาตรบ่มื้อ ตื่นสายตามเคย เป็นคนดังเด้ มื้อนี้เป็นคนดัง ดังไฟ หนาว อากาศหนาวพี่น้อง ตื่นมาก็ดังไฟ นึ่งข้าว อากาศเย็นจ่อยๆ เทิงเสื้อกันหนาว เทิงถุงเท้า นี่แหละชีวิตบ้านๆ ของยายส้มหวาน พาเพลิน อากาศมันเย็น <laughs> เอาฟืนใส่ก่อน ฟืนใส่ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ติด ควัน วิถีบ้านๆ คุณยายส้มหวาน ดังไฟนึ่งข้าว ควันกุ้มเลยพี่น้อง ควัน ควัน <laughs> หนาว ควัน ควันอืดเอา วันนี้เป็นคนดังจ้ะ มื้อนี้เป็นคนดัง ดังไฟนึ่งข้าว <laughs> อยู่ไสหนาวแน่น้อ บ้านยายส้มคือหนาวแท้น้อ บ่แม่นหนาวแต่มันเย็น อากาศมันเย็น อากาศมันเย็นมากเลย ว่าเสื้ออันนี้มันก็เย็นอยู่แล้วเนาะ เสื้อผ้าร่มมันเย็น แม่มันคือลุกคักแท้ โอ้ย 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 ลุกคักแท้ หาหวดก่อนพี่น้อง หาหวดนึ่งข้าว ชีวิตบ้านๆ คุณยายส้มหวาน พาเพลิน นึ่งข้าวจักหน่อย พอได้ใส่บาตร อุ๊ย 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 สิตกแล้ว สิตกตุ๊บแล้ว ไฟลน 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 ดากขาดแล้ว ไฟลนดากขาดแล้วพี่น้อง <laughs> ไฟมันลุก ไฟลุกเนาะ ชีวิตบ้านบ้านคุณยายส้มหวาน ชาแนล นึ่งข้าวแล้วจ้าทุกคน นึ่งข้าวแล้วก็สิไปกินกาแฟต่อบัดนี้ ถ่ายรูป หนาว หนาวพี่น้อง หนาว หนาว หนาวบ่ ทางพุ้นหนาวบ่ นึ่งข้าวสิไปใส่บาตร เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าว่าหมอกมันหลายบ่เด้อ บรรยากาศตอนเช้ามืดที่บ้านยายส้มหวาน ที่ตะเว็นกำลังสิขึ้น แต่ก็ยังมืดอยู่เด้ พุ้นน่ะ ยังมืดอยู่พี่น้อง อันนั้นเป็นไฟดอก ไฟโซลาร์เซลล์ ยังมืดตื้อๆ อยู่เลย 6 โมง 6 โมงยังมืดตื้อๆ บ้านนั้นเขาเจ้าก็ตื่นแล้ว อยู่หลังบ้านยายส้ม <laughs> Good morning เด้อทุกคนเด้อ Good morning กับอากาศที่หนาวเย็น อันนี้หมาใครเนี่ย เก๊ะ เก๊ะ อีหล่าคือมานอนอยู่นี่วะ อีหล่าคือมานอนอยู่นี่วะ ฮะ คือมานอนอยู่นี่ บ่หนาวติ หนาวบ่ อีหล่าหนาวบ่ ไปคาบหยังมานั่น หึ หนาวบ่ หมาก็หนาวเด้พี่น้อง หนาวบ่ หนาวบ่ อีอ้วน หึ เขาชื่อลักกี้เด้ทุกคน อากาศยามมื้อเช้า หมอกแฮง น้ำหมอก น้ำหมอกแฮง เย็นจ้อยเลย เย็นจ้อยเลย อากาศยามมื้อเช้า บ้านคุณยายส้มหวานพาเพลินที่อำเภอบัวใหญ่ เอาส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ยายส้มสิไปเบิ่งหม้อข้าว ไปกินกาแฟก่อนบัดนี้ บ๊ายบายนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ